สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้เฮาออกมาพี่สาวอีกแล้วค่ะ พี่น้อง มาเอาใบอันผงชูรสเนาะจ้า โยนให้ปลาค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศท้องทุ่งนา เกษตรผสมผสานที่พี่สาวเราเฮ็ดไว้เนาะค่ะ เราจะเกษียณอายุงานสิ้นปีนี้ค่ะ เตรียมพื้นที่ไว้สำหรับ เขาเอิ้นอีหยังล่ะ งานหลังเกษียณติแม่นบ่ยาย เนี่ยค่ะ ในนี่นี่ปลานิลหลายเด้อค่ะพี่น้อง ปีที่แล้วนี่สูบปลาออกเนาะค่ะ ปลาค่อนี่แหม ปลาช่อนเฮานี่แหม บ่เคยได้ปล่อยเด้อค่ะพี่น้อง มันมาตามธรรมชาติ ได้ 20 กว่าโตค่ะพี่น้อง ตัวส่ำแบบใหญ่กว่าแขนหนูอีก
ตัวละเกือบ 2 โล
แม่นค่ะ ได้เฮ็ดข้าวต้ม ไอ้น้ำยาขนมเส้นใส่งานบุญหาคุณพ่อพอดี ตอนนี้ก็หลายคือเก่าค่ะพี่น้อง ขนาดว่าซื้อมาปล่อยเทื่อเดียวหนึ่งนี่ นี่ค่ะ มีน้ำโซลาร์เซลล์ค่ะ
อ้าว
นี่จ้ะ
น้ำ
น้ำไหลแฮงขนาดบ่มีแดดนะคะพี่น้อง มีสองบ่อค่ะ ข้างนอกพู้นที่เห็นนะคะ ที่เห็นขาวๆ อันนั้นก็เป็นบ่อน้อย อันนั้นก็เลี้ยงปลาหมันค่ะ เลี้ยงปลานิลหมัน เป็นบ่อตื้นเด้อค่ะน่ะ ส่วนฟากกันไปเพิ่นก็เฮ็ดนาข้าวค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างออกไปชมข้างนอกเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอันโครงโซลาร์เซลล์เก่าเนาะค่ะ ตอนแรกมันอยู่นี่ บัดทีนี้ไอ้ตัวฮ่มมัน ไอ้แท็งก์น้ำเนี่ยค่ะ มันบัง มันก็เลยแฮงในการดูดน้ำบ่ค่อยหลาย เราก็เลยย้ายไปพุ้น หม่องนี้แล้วก็เลยเหลือแต่ขา เพิ่นก็เลยเอาสันไทยมาใส่เฮ็ดเป็นเถียงนาน้อยซะไป เพิ่นก็เลยเอานี่ล่ะค่ะ พอเปลมาห้อยมาหยัง พอได้นั่งได้เอนเวลาออกมาหน้านอน กินลมชมวิวเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ค่ะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นอ่าง บ่อปลา บ่อปลานิลหมันเนาะค่ะ ในนี้เราก็มีปลูกผลหมากรากไม้ ปลูกผักปลูกหยังไว้หลายแนว บักเขียบ ฝรั่งกิมจู บักม่วง หลายสายพันธุ์ มีกล้วย มีข่าตะไคร้ เยอะแยะค่ะพี่น้อง
แตง แตง
เนี่ย พุ้นน่ะ หน้าเบิ่งข้าวเรากำลังขึ้น ตามคันแทนานั่นเราก็ปลูกอันต้นดู่แน่ ยางนาแน่ ต้นสักแน่เนาะค่ะ ตามคันนาก็เฮ็ดไว้ บั้นปลายชีวิตหลังเกษียณเราก็สิมา นี่แหละค่ะ เฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่แหละค่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังอยู่ในการเริ่ม <laughs> ก็จักว่าจะจั่งใด แต่ว่าก็ต้อง ก็บ่ลองเราก็บ่ฮู้เนาะค่ะ นี่เฮ็ดให้ชมค่ะพี่น้อง